น้องจะไปไหนคะ
เรียน
ขี่จักรยานเหรอคะ
กินกิน
มึนบืนอ่ะขึ้นเลยลูก ขึ้นเลยค่ะ
จ้า ไม่อยู่แม่
ดูดูแม่ดูอยู่อ่ะขึ้นเลย
ไม่อยู่
แม่ดูอยู่ค่ะอ่ะเลย
เจ๊เจ๊
อ่ะถีบไปเลยลูก ถีบเลย ถีบเลย ไปไปเร็ว ถีบไปเร็วเร็ว <laughs> ถ้ามันอยู่ที่เดิมอ่ะไปข้างหน้าเร็วบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดแงนเงี้ยนเงี้ยนอ่ะไปลูก ถีบไปเลย
วิ่ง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 
ถีบไปเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง ไปไหน
ไม่ไปเหรอ
ไป
ทำไมมันไม่ไปอะคะ อยู่ที่เดิมเลยอะ
วิ่งวิ่ง
ฮะ
ไม่ได้อะ
มันไม่ไปเหรอลูกไม่ย่ายเหรอ
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ย่ายเลย
หมู หมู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  ไม่ได้